ดีค่ะยินดีต้อน
โอ้โหข้าวเขาไง
รับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็มาเดินถนนผ้าคามนะคะ พาป้ามาย่างค่ะทุกคน
ถ้าฝากมากเราทำคำถามได้
<laughs> พาป่ามาย่างเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าบนซิใส่อยู่ดอกแมสนะอย่าฝ่าบนเด้อใส่แมสก่อน <laughs> ย่านซุ้มเจ้าบนให้ข่อยว่าบ่ใส่แมสบ่ใส่แมส กะซี่ใส่ให้อยู่ อ่ะ ไปดูป้ากันเลยค่ะ ตามมาค่ะร้านนี้ไทยนิยมความสวยธรรมชาติ
ไม่เดิน ไม่เดินของล่างอะไร สวย
อุ้ยป้าอันนี้แบบเป็นอะไรที่แบบฟรีสไตล์มากเลยนะ
นี่ไงฉันน่ารักเนี่ย
เออน่ารัก ไปค่ะป้าไปดูข้างใน
รองเท้าก็มีนะยุง
อุ้ยรองเท้าน่ารักป้าต้องมีสักคู่
นี่ไง
ป้าต้องมีสักคู่นะให้
มีสักคู่ว่าท่าน
มันเข้ากับเอาจริงๆมันเข้ากับผ้าคามไง เนี่ย ป้าต้องใส่แบบนี้ นี่น่ารัก ลองดูไหมคะ
ทุกคนก็ทายเบอร์แต่ทั้งก็เบิดทายนะ
<laughs>
เขาอาจจะยืนผู้เดียว
เอาโทรศัพท์มาสิคะ
สู้รองเท้าให้เพื่อนแน่
ป้าหนูว่าสวยนะ นี่ค่ะทุกคนป้าต้องมีสักคู่ นกเชียร์เลยแบบเนี้ยนกชอบอะส่วนตัวแต่ว่าอยากให้ป้าใส่มันจะดูเรียว จริงๆถ้าป้าไปใส่ส้นตู้ๆอ่ะมันจะดูแบบดูทู่ๆอ่ะ
ดูทู่
ถ้าใส่ส้นแบบนี้มันจะแบบ มันจะดี
มันทู่ๆป่ะ เรา ดูกระเป๋า
เอามาให้ไหม ป้าจะถ่ายเหรอ
ใช่ก็ได้ มียังให้กดเลย
เอ้ากดให้จ้ะไหม
ดูรองเท้ามันก็มีมันนะโอ้ตัวนี้
กดยังที่ยังไม่กดค่ะ โอเค
นี่ตัวนี้ ใส่สบายเพราะส้นใหญ่
ไม่ มันทู่เห็นไหมเนี่ยเพิ่งพูดไปเนี่ย
เนาะ มันสนใหญ่มันยางสบายมันมันทู่ทู่ทู่
อ๋อก็ใส่ย้ำอย่างงั้นเนาะ
โอ้ยเบอร์ให้ห้าดอก
ห้าเบอร์ไหน
ถ้าเบอร์
36 37
36
ถามเขาไหม
ลองป้าลองดูค่ะ
ไม่เป็นไร ก็จะหาเกือบให้ใส่แล้วไม่ค่อยออกงานออกห้าบาทนี่นะ
เอ้ามันต้องใส่กับคู่ผ้าคามนะป้ามีผ้าคามเยอะ
โอ้ไม่เอา ไม่ได้ว่าทางเขาต้อง ถ้าขนาดนั้นนะไอ้เป็นที่คำนุ่งถึงหาหัวเขาดอก
โอ้ย
เอา
ต้องดูก่อน
อันสุด อยู่ในมาสุดที่อัน เขาสีเขาเท่านะถ้ามันได้ชุดใช่ใช่เอามาฝากแม่แต่ก็มาฝากอะไร
นี่ไงร้านยาคันนี้ สวยนะคะโอ้ยมีแมสด้วย
ขึ้นได้บอก ชุดไหน มันบอกค่อยได้ข้างหน้า มันสิเป็น นี่ในกระเป๋านี่สวยมาก
ใช่ป้าสวยนี่ใบนี้
นี่กระเป๋านี่สวยกระเป๋าใบนี่สวยเลย
ไหนนะคะ
นี่ไง
อ๋อข้างบนใช่ไหมสวยเนาะ
ข้างล่างก็สวย
สวย
สวยนะ
ใช่อุ้ยกระเป๋าสวยค่ะ
สวยสวย มันมีสองชุดไง
ร้านนี้ไงที่เป็นสปอนเซอร์ให้ป้าร้านนี้
มันไปแม่สองพันเนาะ ไหน
ร้านที่เอาชุดให้ป้าใส่อ่ะ
ว่าตัวนี้ไม่ได้ลง
กางเกงนี่ก็สวยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวต้อง
ตอนนี้ค่อยควบคุมสอง
เข้านี่ ฮะ
ค่อยควบคุมสองกล้องแล้วไม่รู้จะมุมไหน
ต้องสองกล้อง
ค่อยเลยไม่รู้ว่ามุมไหน
เข้ามาดูไง
เข้ามาดู
อ่ะ บังกล้องค่ะ
เออ
มือซีดหมดแล้วเนี่ย
รถตัวนี้ ที่นี่แม่ไว้จะฝากเอา ตัดผ้าไปตัดเนี่ย ฝากผ้าไปตัดเนี่ย ยังไงเนาะเราจะ
เวลาน่ารักป้าแตนค่ะ
ลูกห้อยตัวนี้ขึ้นแทน อันนั้นเอาให้พี่เล่นเอากลับ
โอ้ยน่ารัก
แม่ จ้ะ
เอ้ยราคาน่ารักมากเลย
ทำไมไม่ใช่ของเราลูกเรารู้ เนี่ย ได้แล้ว
โอ้ยมีผ้าพันคอด้วยเนี่ยนะคะ
บอกให้เรา เราจะพ้นไปได้
ใหญ่ได้ไหม ใหญ่ได้ไหม
ไม่ใช่ที่สูง
เออ ไปชิลมเนาะ
ก็ใหญ่ด้วยแต่ พ่อป้าใหญ่ไปนะต้องเป็นเบอร์ M
ต้องเอส
S เหรอ
ใช่
ราคาต้องเป็น S เหรอ
เสียงมันป้าแตนเลย
ใช่
แม่อยู่ค่ะแม่
ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
เหรอ
นี่มาหาเสียให้ไม่ได้สั้น
อืม
อันนี้ใช่ลุงพลไหมนี่
ไม่ใช่
จะว่าฟังเสียงเหมือนป้าแตนเลย
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ใหญ่ต้องไซส์
ก็ใหญ่อยู่แล้ว
S ป่ะ
ไซส์ S เหรอ
ใช่
ฟังเสียงแล้วจำได้
นี่ใส่ S มันนี่หรอไม่ใส่
ไซส์ S มีอยู่ลูกอยู่นี่ค่ะไซส์ S
S กับ
ขออภัยจำไม่ได้แต่จำเสียงได้
S กับตัวใหญ่หน่อย L มาดู
อันนี้ลูกอ่ะอันนี้ S นะคะลายสะเก็ดทำ
อืม
เป็นผ้าลายประจำจังหวัดสกลนครจ้ะ แล้วพี่สวยขายราคาถูกให้
สวยเนี่ยป้าพอดีเพราะว่าตา
จ้ะเบอร์ S จ้ะ
ตา ตัวเล็ก
น่าจะพอดีพ่อเนาะ
ใช่พอดี
ถ้าพอดีป้าก็พอดีพ่อ
ใช่เลย
โอเค
ป้าแตนนี่ค่ะมีหลายลาย ตัวนี้เป็นลายเต็มนะคะ
อันนี้ลายเต็ม
ลายเต็มจ้ะราคาจะแพงกว่าแต่เดี๋ยวป้าสวยลดให้ถูกๆค่ะ
ใช้เหมือนกัน อันนี้
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้สั่งตัดใช่ไหมคะ
สั่งตัดลูก
เนี่ยลายทันสมัยมากเลย
ค่ะ
เนี่ยอยากได้แล้วสิ
อยากได้สิคะ
เห็นมันน่ารักก็อยากได้
ป้าแตนจ๋ามีตัวนี้ด้วยค่ะ
น่ารัก อุ้ยป้าสวย
เอาไหนให้
มันผสมมันแบบว่าสลับสีอะคล้ายๆของลุงเลยอะ
ป้าจ๋าให้พ่อ
ความรู้สึกอะคล้ายๆเหมือนของลุงมีตัวหนึ่ง
ให้อันนี้ของให้พ่ออันนี้ได้เอานี่อะไรนี่คืออะไรนี่
นะคะนี่หนึ่งตัว
สองสีเนี่ยอันนี้
ไหน
ที่จะเอาผ้าไปตัด
แต่นี้ก็สวยนะป้า
นี่ป้าเอาอันนี้ให้พ่อ
ป้าชอบแบบนี้เหรอ
ค่ะ สีเทาก็สวยนะลูก
ลายนี้ป้า
ตัวนี้เนาะตัวนี้สวยเนาะ
เออลายนี้
อันนี้ก็ ผ้าอันนี้ผ้าเหมือนกันไหม
ผ้าเหมือนกันจ้ะแต่คนละลายจ้ะ
มันคารามเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะตัวหนึ่งจะเป็นลายบวกตัวหนึ่งเป็นลายสะเก็ดทำ
อันนี้ผ้านิ่มตรงนี้
ค่ะตัวนี้ก็นิ่มลูกยังไม่ได้ซักเฉยๆ ค่ะเราลงแป้งเวลาซักมันจะนุ่มตัวนี้ซักแล้ว
อ๋อ
ตัวนี้เป็นลายสะเก็ดทำเต็มตัวนะ
อ๋อ ตัวนี้สวย
ปกติแม่ขายอยู่ที่2,800แต่ลดให้ป้าแตนแค่1,700นะคะ
นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ เท่ากันจ้ะคิดให้เท่ากัน
เจ้าของร้านใจดีมากค่ะ
1,700 บาท จ้ะ สวยค่ะ
ร้านนี้ไงตอนนี้เป็นสปอนเซอร์ให้ป้า
แล้ว
ค่ะ
มันมี ไซส์ใหญ่
มีไซส์ใหญ่ค่ะป้าแตนเลขลายนั้นใช่ไหมลูก
อันนี้อีกตัวหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็
โอเคนะเอาให้แล้วกัน
ให้ปู่อีกใช่ไหมคะ
จ้ะ
จะให้ปู่
ปู่ต้อง XL ไหม
ใหญ่ใหญ่เลยอะปู่อะ
ใหญ่มากนะคะ
ปู่ XL
ปู่ต้องใหญ่ๆเลย
2XL ก็มีนะคะ
ไหนนะลองดูก่อนค่ะ
โทษนะคะ
โอ้ใหญ่ไปไหมอ่ะ
ได้ไหม
เอา XL ก็พอค่ะสเก็ตทำลายเต็มสวยมาก
เออเนี่ยป้าหน้าพอดีปู่เนี่ย
จ้ะ
อันนี้นะ
ถ้า 2XL มันใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะต้องคนอ้วนๆ
แต่ปู่อ้วนนะน้องยูง
ปู่อ้วนแต่ก็ไม่ขนาดนี้ 2XL เลยเหรอ
เอา XL ก็พอค่ะป้าแตน
เออป้าดูดิตัวอย่างใหญ่เลยนะ
ต้องใหญ่นะพ่อ
ไม่หนูเคยซื้อเสื้อให้ปู่
อันนี้มันเสื้อ
XL
มันเล็กนะนี่น้องยูงปู่ใส่
เอาป้าดูดิอะ 2XL
เชื่อว่าปู่ใส่ไม่ได้
อะใหญ่นะ แต่หนูว่าอันนี้ใส่แล้วมันตรงมันแบบใหญ่เลยนะ
เสื้อสูทที่เขาซื้อมาให้ปู่ปู่ใส่ไม่ได้นะ
อะไรนั้นอะ
XXL
X สองตัวเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันใช่มันเป็นไง
เอาถ้างั้นเอาตัวนี้ดีกว่า
อ่ะตอนนี้ก็ได้อ่ะ 2L
มีอีกลายไหมคะมีใหญ่
2L นี่ค่ะ
อ่ะป้าหนัก
เอาไปก่อนแม่หน่อยลูก
โอ้โหแล้ว
ไปก่อนมัน
โหโทษมากมากแตง
นี่ใหญ่ไป
นี่นะคะ
นี่ไม่ใหญ่หรอกใส่นี่ใส่นี่เก็บก่อน
XXL เก็บไงอ่ะนี่บอก
นี่ค่ะนี่ 3XL
เอาของให้เพื่อนกัน อันนี้ 2XL อันนี้อีกลายหนึ่ง
นี่ใหญ่ไปหรือเปล่าลูก
อันนี้เหมือนจะใหญ่ไปไหม
ก็ 2XL เท่ากัน
ใส่ใหญ่ไปไหม แต่ลายนี้สวย
เอา 2XL ก็พอค่ะ ป้าแตน 2XL มี2ตัวค่ะ
อุ้ย
นี่ค่ะป้าแตนสเก็ตทำ
เอาสองพอ
ให้แล้วกันกับ
2XL
ค่ะ 3XL ใหญ่ไป
เออลายนี้สวยป้า
ไม่ใช่โอเคเนาะ
ถ้าไม่พอดีเปลี่ยน
เปลี่ยนได้ค่ะลูก
ถ้าไม่พอดีเปลี่ยนได้ค่ะ
เปลี่ยนได้ค่ะ
น่าจะได้อยู่นะครู อ่ะโอเค
ได้พอดีเปลี่ยนได้ค่ะ
เอานี้เนาะ ไม่
ค่ะ
ได้เลย
ป้าว่าลายไหนอะลายนี้เหรอ
ความจริงชอบลายนี้ อันนี้สวยนะ
สวย
นี่เบอร์เหมือนกันเหรอ แมสเหมือนกัน
เบอร์เหมือนกัน XXL
XXL
สำหรับคลิปนี้นะคะนกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ลายนี้สวย